สวัสดีครับ วันนี้มาตามคำร้องขอนะครับ คลิปนี้ตามคำร้องขอ มีหลายๆเพื่อนหลายๆท่านสอบถามเข้ามาว่า สอนหน่อยทำสร้างแฟนเพจยังไงให้มีผู้ติดตาม 5,000 คน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนนะครับสำหรับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องที่ต้องการสร้างแฟนเพจเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับอันนี้เป็นเพจที่ผมสร้างไว้ ตัวนี้เป็นเพจของผมเลยนะครับ บักซันโป๊กนี่ผู้ถูกใจก็คือถูกใจทั้งหมดนี่ครับ 4,862 คน ผู้ติดตามก็ 5,049 คนเยอะไหมครับ ผมสร้างไว้ <laughs> ไม่มีอะไรครับเพจนี้ไม่มีสาระอะไรเดี๋ยวเราไปดูอีกเพจนะครับ อันนี้เป็นเพจของกุ๊กไก่นะครับ เพจของแฟนครับ ผู้ถูกใจทั้งหมดก็ 4,061 คน ผู้ติดตามก็ 4,456 คนนี่ครับ เพจนี้ก็เนื้อหาสาระก็ส่วนมากจะมีแต่อาหารรีวิว <laughs> อีกเพจก็เป็นนายหัวเกษตรอินดี้นี่ครับ ผู้ถูกใจทั้งหมดนี่อันนี้ก็คือเพจที่ผมสร้าง เพจตัวนี้ผมสร้างแผ่นดินอีสานผมสร้างเริ่มต้นจากศูนย์ เริ่มต้นจากศูนย์ผู้ติดตาม ก็เชิญเพื่อนเชิญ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 กว่าจะมีคนติดตามก็นานหลายปีอยู่1,000 คน ไม่เหมือนที่ผมจะพาสร้างก็คือเพื่อนทั้งหมดใน Account เรา จะมาถูกใจแฟนเพจเราหน้าร้านเราสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ต้องการอยากได้แฟนเพจไว้ทำร้านค้าออนไลน์เหมือนอย่างนี้นะครับ อันนี้แต่ตัวนี้เป็นของกุ๊กไก่เลยคิวช็อปตัวนี้ผมสร้างเริ่มต้นจากศูนย์เลยครับ ผมสร้างเริ่มต้นตั้งแต่ Facebook มีมาแรกๆผมขายของออนไลน์ เมื่อประมาณเกือบ 12 ปีได้ ผมเริ่มต้นจากศูนย์ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาทำตามคำเรียกร้องนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนอยากมี Facebook แฟนเพจเป็นของตัวเอง ร้านค้าออนไลน์เป็นของตัวเอง หรือว่าสตรีมเมอร์สตรีมเกมอะไร เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำง่ายๆนี่เริ่มแรกเลยนี่เราก็เข้ามา เหมือนด้านหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ นี่หน้าตาแปลกๆนะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นเหมือนที่ไม่เคย มีมาก่อน หรือว่าพ่อแม่พี่น้องอาจจะมีมาแล้วเคยทำแล้ว อันนี้ของแผ่นดินนะครับ เพื่อนอาจจะไม่เยอะเพื่อนแผ่นดินอาจจะมีแค่ เพื่อนแผ่นดินมีทั้งหมด 26 คน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพามา สร้างเพจให้น้องแผ่นดิน จะเริ่มต้นที่เพื่อนของเขา 26 คนจะมาถูกใจแฟนเพจ ทุกคน เดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวติดตามชมคลิปก็มาเริ่มต้นเลยครับ นี่ ตามนี้เลย เริ่มต้นแล้วก็มาดู หมวดหมู่นี่มี4ขั้นตอนเลยครับง่ายๆ4ขั้นตอน เรามาเลือกหมวดหมู่ มีครีเอเตอร์วิดีโอบุคคลสาธารณะ แล้วก็เลือกไป ที่เราต้องการนะครับแต่ของแผ่นดินจะเป็น ครีเอเตอร์วิดีโอแล้วก็ คลิกถัดไปเห็นไหมครับ เพื่อนทั้งหมด 26 คน ก็จะมาถูกใจแฟนเพจของ ประกรณ์เกียรติชาแก้ว ทั้งหมด โดยที่ไม่รู้ตัวนะฮะ นี่ครับนี่เห็นไหม เพื่อนทั้งหมด นี่ก็จะมาถูกใจแล้วก็ถัดไป นี่แล้วก็ถัดไปเรื่อยๆนะครับจนให้ครบทุก4ขั้นตอน 4 ขั้นตอนก็จะรอประมวลผลประมาณ 10-5 นาที 5-10 นาทีตัวที่ 5-10 นาทีประมาณนี้ครับ ก็ถ้าใครข้อมูลเยอะเพื่อนเยอะก็จะประมวลผลช้าหน่อย แต่ก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมง ก็การเปลี่ยนชื่อก็ เปลี่ยน ประมาณ 1-2 สัปดาห์ก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วครับ ก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้ ตัวนี้ถามว่าสร้างรายได้ได้เลยไหม ถ้า100 คนขึ้นไปสร้างรายได้ได้เลยครับ Facebook มีการสร้างรายได้ ก็ ประมาณ 4 อย่างที่ Facebook สามารถสร้างรายได้ได้ อันนี้เราก็มาดู นี่การสร้างรายได้ของผมนะครับ เพจที่สร้างมาทั้งหมดก็สามารถสร้างรายได้ได้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยว ถ้าคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะมา พามาทำการสร้างรายได้ จากแฟนเพจทำยังไงสร้างยังไง มีขั้นตอนยังไงบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ